สวัสดีครับ วันนี้มาดูการขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับ ของรถคีบ XCMG ครับ ขึ้นเทรลเลอร์ อีซูซู ร็อคกี้ ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่เอา XCMG นะครับผม วันนี้ XE 135B ครับ XCMG เดี๋ยวมาดูกัน นี่ร็อกกี้ครับเทรลเลอร์ร็อกกี้ 2C ครับผม ไหนว่าไม่โก้ไปไหนอ่ะ ไหนว่าไม่โก้อ่ะ อ๋อไหนมาไหนอยู่ไหนนี่ปี รถปีอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยรถปีนี้ จุ่มปนอ๋อ ตัวไม่ปีตัวนี้ไม่โก้นี่ใช่อย่างไม่เลย อ๋อ อันนี้ตัวนี้ XCMG XE 103มา ครับไม่สาวเทเลอร์เก่ากว่ากันไม่โก้อยู่ โอ้ร็อกกี้เลยวะวัยรุ่นสมาคมร็อกกี้ <laughs> มาไป เดี๋ยวจะเอาขึ้นเทรลเลอร์นะครับเป็นรถขุด XCMG ครับผม อันนี้ลุยงานต่อไม้ครับตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้ ก็ขึ้นเทรลเลอร์ได้เลย มีเสียงด้วยครับคันนี้ น่าจะ2 ปีแล้วมั้งผมว่านะสภาพนี้ อ๋อนี่ขี้ปุ้งขี่มาอันนี้เป็นรถขี้แบบไม่ใช่รถขุด เป็นรถขี้แบบนี้น่าจะใส่ปุ้งขี่มาแล้วก็ถอดแบบนี้ นี่เอาออกเลย ไป มาจากชุมพลนะคันนี้ เดี๋ยวน่าจะกลับรถเลยนะครับไปกลับรถก่อน กลับรถก่อน เดี๋ยวกลับรถนะครับผม เดี๋ยวจะเอาหน้าไปตรงนี้ผม โอเค นี่ดูเสียง น่าจะเป็นเครื่อง24ครับคันนี้โอ้ นี่ โอเคเราก็มาขึ้นเทรลเลอร์ได้เลยครับผม อุ้ยแรงแรง โอ้โห อันนี้ปุ้งกี่ของแบ็คโคนะครับคันนี้น่าอันนี้เปลี่ยนนะสลับกันน่าจะมาเปลี่ยน อ๋อ โอเคเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์เลย ล็อกกี้นะครับ โหล้อหลังยางหนามาก น่าเพิ่งเปลี่ยนยางมานะ อ่ะโอเคครับ ไป ให้รถใต้บ้านเรา นี่สวิงถอยหลังมาเลยครับ XE 135B ครับ XCMG คันนี้ 135B XCMG น่าจะ2 ปีแล้วผมว่านะทรงนี้ ทรงกำลังโอเคเลยครับ ทีนี้ก็เราก็ยก เราก็สังเกตด้วยนะครับผม ว่าตรงไหม ปั๊บล้อลอยไปแล้ว ถอยไป โอเคเรียบร้อยแล้วก็เก็บได้เลยครับ พอดีรถเลย อันนี้ขนาดกลางนะทุกคนรุ่นนี้ไม่ใช่ถึงว่าใหญ่มากตัวนี้ อ่ะลงมา โอเค ทำงาน โอเค อันนี้จะเดี๋ยวก็ไปใส่ที่บ้านนะ อันนี้เปลี่ยนบุ้งกีจริงๆมันเปลี่ยนได้ตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนบุ้งกีได้ว่าจะเอาแบบคีบหรือจะเอาแบบตักได้หมดเลย ไป ครับ พี่อยู่ไหนนี่
โอ้ ไว้ด้วย
อ๋อห้วยไส้อ๋อ อันไหนว่ากระเบง <laughs> ไป ลบ ก่อนไปใช้ฟันนะพี่ อันนี้เปลี่ยนได้กันเนื้อฟันตัวนี้ไออ๋อ ก่อนไปได้หลานี่นะ ไป สวัสดี ไปเดินทางครับเดินทางปลอดภัยครับผม ฮะอันนี้พี่อยู่เว้ยอันนี้อยู่ให้ไซนะครับ อันนี้แต่ว่าพี่คนขับคันนี้อยู่ชุมพลนะครับคันนี้ ไป จุไปบ้านชุมพลนะครับคันนี้เสร็จละ เสียงเป็นไงล็อกกี้ครับลั่นนับล็อกกี้24ครับคันนี้ ส่วนน้อยนะล็อกกี้ที่ทำเทรลเลอร์เนี่ยโอเคแล้วก็ขอว่าจบคลิปเพียงแค่นี้นะผมก็เสร็จแล้วผมสวัสดีครับ